สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็อยู่ที่ อู่ซ่อมสีและตัวถังของโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีของเรานะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวนะคะ เป็นรุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่น EVEREST Sport นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 1,429,000 บาทนะคะสำหรับสีขาวมุกเพิ่ม 10,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มจะมาพูดในเรื่องของออปชันว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อรุ่นนี้ ที่ลูกค้ากำลังเปรียบเทียบดูอยู่ว่าระหว่างตัวนี้กับตัวไทเทเนียมพัทนะคะ ที่เพิ่ม 100,000 บาทมันได้อะไรขึ้นมาบ้างทำไมลูกค้าถึงตัดสินใจซื้อตัวนี้นะคะ มาที่ด้านหน้าของเรานะคะ ตัวที่ เป็น EVEREST Sport นะคะที่ฟอร์ดให้มานะคะ ตัวนี้ที่แตกต่างกันเลยนะคะ จะเป็นตัวกระจังหน้าค่ะ ถ้าเป็นตัว EVEREST Sport นะคะ จะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ซึ่งถ้าเป็นตัวไทเทเนียมนะ จะเป็นสีกาไฟนะคะ หรือว่าจะเป็นสีขาวไทเทเนียมนะคะ ตรงนี้จะแตกต่างกัน ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวอักษรอะคริลิกที่มาจากโรงงานเป็นสีดำนะคะ ถ้าเป็นตัว ของ EVEREST Sport ซึ่ง EVEREST Sport ที่ฟอร์ดให้มาก็คือจะให้ชุดแต่งมาพร้อมแล้วนะคะ ซึ่งไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยนะคะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัว Everest Titanium Plus เหมือนกันค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 160 แรงม้าเท่ากันนะคะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากเลยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะที่ดูออปชันรอบๆนะคะ จะเหมือนกันกับตัวท็อปนะคะ ก็คือตัวไทเทเนียมพลัสเลยนะคะ จะต่างกันที่ล้อแม็กค่ะ ตัว EVEREST Sport ของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ซึ่งเป็นแม็กลมดำนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้ฟอร์ดให้มาถึงแม็กขอบ 20 เลยนะคะ ซึ่งเป็นตัวเอเวอเรสต์ ตัวนั้นจะเป็น อีกสีหนึ่งนะคะ เป็นล้อแม็กจะต่างกันมากเลยนะคะ ตัวด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะแหม่มติดฟิล์มให้ลูกค้าเป็นฟิล์มขนาด 60 นะคะ คันนี้ลูกค้าจะเอาไปใช้งานนะคะ ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ ที่แหม่มมารีวิวคันนี้แหม่มก็จะรีวิวออปชั่นของตัว นี้ให้ฟังนะคะ ส่วนที่แตกต่างกันอีกกับตัวรุ่นท็อปของเรานะคะ คือด้านบนค่ะ ตัว EVEREST Sport ของเรานะคะ จะไม่มีบอลลูปนะคะ หรือเราเรียกกันว่าสลูปนั่นเองนะคะ ตัวนี้ถึง EVEREST Sport ไม่ให้มานะคะ ถามถึงความจำเป็นไหมก็คือแหม่มมองว่าก็ยังไม่จำเป็นนะคะ ในระดับรุ่นรถของเราเลยระดับตัว1.4 ล้านนะคะแหม่มว่าออปชั่นคันนี้ก็พอแล้วค่ะ ซึ่งตัวฝาท้ายของเรานะคะ ตัวนี้เป็นฝาท้ายแฮนด์ฟรีใช้ระบบ เตะเท้าหรือว่า เป็นเซ็นเซอร์จับด้านหลังให้เหมือนกับตัวท็อปเลยนะคะ ซึ่งรวมๆแล้วออปชันที่มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะคะแหม่มมองว่ามีล้อแม็ก มี เบาะ3ที่ไม่ใช่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็มีบรรลุนะคะที่ราคาต่างกันถึงแสนกว่าบาทนะคะ แต่สำหรับแหม่มแหม่มมองว่าตัว EVEREST Sport เนี่ย ตอบโจทย์แหม่มแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวรถ7ที่นั่งอยู่นะคะ ที่ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าพี่อยากซื้อตัวไหนที่จะเหมาะสมกับพี่พี่มีแรงที่จะซื้อได้นะคะแหม่มก็ขอแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ก็เป็นรุ่นนี้นะคะ ตัว EVEREST Sport เหมือนกันนะคะออปชั่นตัวเดียวกันเลย เดี๋ยวท้ายคลิปแหม่มจะทิ้งรูปทิ้งวิดีโอให้ดูนะคะ ว่ารอบๆตัวรถคันนี้มีอะไรบ้าง ลูกค้าจะชอบหรือถูกใจก็ทักหรือโทรหาแหม่มได้เหมือนเดิมนะคะ ที่เบอร์เดิม 09065991635 หรือ ID Line ที่แหม่มให้ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าแหม่มจะหาสาระดีๆมาแนะนำให้อีกนะคะ ว่าลูกค้า อยากได้รุ่นไหนอยากได้แบบไหนเดี๋ยวแหม่มทำมาเสนออีกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะแดดแรงมากเลย สวัสดีค่ะ